รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันหก ยังคงเป็นบาดแผลลึกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ภูมิธรรมผ่านมาแล้ว สิบเก้า ปี แต่การรัฐประหารที่โค่นล้มรัฐบาลไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรยังคงเป็นบาดแผลที่ไม่เคยสมานภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยย้ำว่า นั่นไม่ใช่เพียงการล่มสลายของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถล่มทลาย แต่ยังเป็นการปล้นเอาความฝันและอนาคตของคนนับล้านในประเทศไทยจากโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค การศึกษาเพื่อเด็กๆไปจนถึงนโยบายเศรษฐกิจที่ช่วยเหลือเกษตรกร ทุกอย่างถูกรัฐประหารหยุดชะงัก ดึงสังคมไทยถอยหลังเกือบ ยี่สิบ ปี แต่เขาย้ำว่าจิตวิญญาณไทยรักไทยไม่เคยตาย พรรคเพื่อไทยยังคงยืนหยัดในอุดมการณ์ประชาธิปไตย ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ สวัสดิการถ้วนหน้า ความโปร่งใส การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และการศึกษาตลอดชีวิตภูมิธรรม สรุปว่า รัฐบาลอาจถูกโค่นล้มได้ แต่ในอุดมการณ์ประชาธิปไตยไม่มีวันถูกทำลาย และทักษิณวันนี้อายุ เจ็ดสิบหก ปีอยู่ในเรือนจำ คือหลักฐานชัดเจนว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไทยยังไม่สิ้นสุด